โลกได้ร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง และข่าวร้ายคือ เราอาจปรับตัวกันไม่ทันแล้ว สวัสดีครับ ผมนายพลพล มุตยาคุณ หมู่ครับ4ที่2ครับ วันนี้จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนนะครับ โดยรายงานจากคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภายใต้การทำงานขององค์กรสหประชาชาตินะครับ ได้แสดงถึงความกังวลขั้นสูงต่อสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศครับ อีกทั้งนักวิชาการทั้งหลายฝ่าย ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าพวกเราไม่ลงมือทำอะไรเลยในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน หรือการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานเพื่อรับมือ และช่วยเหลือจากภาวะโลกร้อน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อโลกของเราและเราเองครับ ก็อาจจะแย่ลงจนสายเกินแก้ก็ได้ครับ เราอาจจะคิดว่าโลกร้อนเพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่องศาจะเป็นอะไรไป แต่ที่จริงแล้วครับ การที่โลกของเรามีอุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นแค่ 1.5 องศาเซลเซียสนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆนะครับ เพราะว่าการเพิ่มสูงของอุณหภูมิโลกเพียง 1.3 ก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ร้อยละ 8% ของพื้นที่เกษตรกรรมทั่วโลกประสบปัญหาเพาะปลูกไม่ได้ เนื่องจากสภาพอากาศไม่เหมาะสม ความแห้งแล้งหรือน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องและยาวนานครับ ซึ่งหากอุณหภูมิของโลกสูงมากกว่า 2 องศาเซลเซียสนะครับ จากการรายงานยังคงคาดว่ามีประชาชนราว 3,000 ล้านคนทั่วโลกก็ต้องพบกับสภาวะขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคครับ การเพาะปลูกและการประมงทั่วโลกจะลดการผลิตลง และเด็กๆในทวีปแอฟริกาอีก 1.4 ล้านคน อาจจะประสบกับภาวะขาดสารอาหารอย่างหนัก จนกระทบต่อการเจริญเติบโตที่สมวัยครับ โดยวิธีการลดโลกร้อนแบบง่ายๆนะครับ ที่เราทุกคนสามารถทำได้นะครับผม 1คือการใช้ถุงผ้านะครับ โดยเราจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะครับผมเพื่อลดการผลิตถุงพลาสติกครับ2นะครับพกขวดน้ำหรือแก้วน้ำส่วนตัวครับผมเพื่อลดการผลิตขวดน้ำหรือแก้วน้ำพลาสติกนะครับ3นะครับปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ใช้นะครับผมและเป็นไปได้ก็ถอดปลั๊กนะครับผม4นะครับการใช้หลอด LED แทนการใช้หลอดไฟแบบเดิมนะครับผมเพื่อประหยัดไฟให้มากขึ้นครับ5นะครับการใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์นะครับผมเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าจากการใช้ลิฟต์ครับ6นะครับลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัวครับผมและใช้ยานพาหนะส่วนรวมครับผมเช่นรถบัสหรือรถไฟครับผมเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากรถยนต์ครับผมขอบคุณครับ3นะครับปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ต้องถอดปลั๊กนะครับเพื่อลดการ